พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจเพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิด
สิ่งของบริจาคเป็นเงิน 565,270 บาท และเงินสนับสนุนโครงการแต่ละโรงเรียนทุนการศึกษาค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกเป็นเงิน 638,930 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,204,200 บาท
ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสด
ความสำเร็จนี้ไม่ใช่แค่สภาองค์การนายจ้างเป็นผู้ที่ทำให้เท่านั้น แต่ ที่โรงเรียนและพื้นที่ได้มีการให้ ระดมนะครับผู้ปกครองหรือว่าคนในพื้นที่มาร่วมในการพัฒนา สถานชุมชนการศึกษาของเรานะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของประเทศชาติของเราว่า สิ่งต่างๆเราไม่สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ตัวเราคนเดียวนะครับ เราต้องอาศัยการร่วมมือร่วมใจของทุกๆฝ่ายทุกๆภาคที่จะทำให้อนาคตของประเทศชาติของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าและเติบโตต่อไปได้ข้างหน้า
นี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพ ลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกคน พ่อใช้เหงื่อให้น้ำลดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกคน เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้ที่สูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา อดทนให้เก็บกิน